เสียงสั่งจิต ขอบคุณเงิน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการใช้จ่าย ขอบคุณเงินทุกบาททำให้ฉันได้ซื้ออาหาร ซื้อน้ำที่ดี มีคุณภาพ ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการศึกษาและการเล่าเรียน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จริงๆ ที่ดูแลสุขภาพร่างกายของฉัน และทุกคนในครอบครัว ขอบคุณเงินที่ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณเงินทำให้ฉันเดินทางไปไหนอย่างปลอดภัยและมั่นคง ขอบคุณเงินสร้างอำนาจและทางเลือกให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสนุกและมีความสุข ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสบายใจ ขอบคุณเงินที่เกื้อกูลฉันทุกเรื่องที่ฉันต้องการ ขอบคุณเงินกำไรจากการทำธุรกิจการค้าขาย ขอบคุณเงินจากโชคลาภที่ฉันได้รับมาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินจากลูกค้าที่โอนเงินเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับค่าเดินทางทุกชนิด ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับซื้อเสื้อผ้า กระโปรง และกางเกง ขอบคุณเงินที่ใช้ซื้อครีม เครื่องสำอาง ประทินผิว ขอบคุณเงินที่มอบความสุขให้กับฉัน ทุกเรื่องที่ฉันต้องการจริงๆ ขอบคุณเงินสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณเงินจากการลงทุน การทำธุรกิจ การค้าขาย เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอบคุณเงินที่เข้ามาทุกวัน ขอบคุณเงินที่งอกเงยทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาพลัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการใช้จ่าย ขอบคุณเงินทุกบาททำให้ฉันได้ซื้ออาหาร ซื้อน้ำที่ดี มีคุณภาพ ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการศึกษาและการเล่าเรียน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จริงๆ ที่ดูแลสุขภาพร่างกายของฉัน และทุกคนในครอบครัว ขอบคุณเงินที่ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณเงินทำให้ฉันเดินทางไปไหนอย่างปลอดภัยและมั่นคง ขอบคุณเงินสร้างอำนาจและทางเลือกให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสนุกและมีความสุข ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสบายใจ ขอบคุณเงินที่เกื้อกูลฉันทุกเรื่องที่ฉันต้องการ ขอบคุณเงินกำไรจากการทำธุรกิจการค้าขาย ขอบคุณเงินจากโชคลาภที่ฉันได้รับมาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินจากลูกค้าที่โอนเงินเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับค่าเดินทางทุกชนิด ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับซื้อเสื้อผ้า กระโปรง และกางเกง ขอบคุณเงินที่ใช้ซื้อครีม เครื่องสำอาง ประทินผิว ขอบคุณเงินที่มอบความสุขให้กับฉัน ทุกเรื่องที่ฉันต้องการจริงๆ ขอบคุณเงินสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณเงินจากการลงทุน การทำธุรกิจ การค้าขาย เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอบคุณเงินที่เข้ามาทุกวัน ขอบคุณเงินที่งอกเงยทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาพลัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการใช้จ่าย ขอบคุณเงินทุกบาททำให้ฉันได้ซื้ออาหาร ซื้อน้ำที่ดี มีคุณภาพ ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการศึกษาและการเล่าเรียน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จริงๆ ที่ดูแลสุขภาพร่างกายของฉัน และทุกคนในครอบครัว ขอบคุณเงินที่ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณเงินทำให้ฉันเดินทางไปไหนอย่างปลอดภัยและมั่นคง ขอบคุณเงินสร้างอำนาจและทางเลือกให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสนุกและมีความสุข ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสบายใจ ขอบคุณเงินที่เกื้อกูลฉันทุกเรื่องที่ฉันต้องการ ขอบคุณเงินกำไรจากการทำธุรกิจ การค้าขาย ขอบคุณเงินจากโชคลาภที่ฉันได้รับมาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินจากลูกค้าที่โอนเงินเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับค่าเดินทางทุกชนิด ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับซื้อเสื้อผ้า กระโปรง และกางเกง ขอบคุณเงินที่ใช้ซื้อครีม เครื่องสำอาง ประทินผิว ขอบคุณเงินที่มอบความสุขให้กับฉัน ทุกเรื่องที่ฉันต้องการจริงๆ ขอบคุณเงินสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณเงินจากการลงทุน การทำธุรกิจ การค้าขาย เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอบคุณเงินที่เข้ามาทุกวัน ขอบคุณเงินที่งอกเงยทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาพลัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการใช้จ่าย ขอบคุณเงินทุกบาททำให้ฉันได้ซื้ออาหาร ซื้อน้ำที่ดี มีคุณภาพ ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการศึกษาและการเล่าเรียน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จริงๆ ที่ดูแลสุขภาพร่างกายของฉัน และทุกคนในครอบครัว ขอบคุณเงินที่ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณเงินทำให้ฉันเดินทางไปไหนอย่างปลอดภัยและมั่นคง ขอบคุณเงินสร้างอำนาจและทางเลือกให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสนุกและมีความสุข ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสบายใจ ขอบคุณเงินที่เกื้อกูลฉันทุกเรื่องที่ฉันต้องการ ขอบคุณเงินกำไรจากการทำธุรกิจ การค้าขาย ขอบคุณเงินจากโชคลาภที่ฉันได้รับมาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินจากลูกค้าที่โอนเงินเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับค่าเดินทางทุกชนิด ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับซื้อเสื้อผ้า กระโปรง และกางเกง ขอบคุณเงินที่ใช้ซื้อครีม เครื่องสำอาง ประทินผิว ขอบคุณเงินที่มอบความสุขให้กับฉัน ทุกเรื่องที่ฉันต้องการจริงๆ ขอบคุณเงินสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณเงินจากการลงทุน การทำธุรกิจ การค้าขาย เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอบคุณเงินที่เข้ามาทุกวัน ขอบคุณเงินที่งอกเงยทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาพลัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการใช้จ่าย ขอบคุณเงินทุกบาททำให้ฉันได้ซื้ออาหาร ซื้อน้ำที่ดี มีคุณภาพ ขอบคุณเงินทุกบาทสำหรับการศึกษาและการเล่าเรียน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์จริงๆ ที่ดูแลสุขภาพร่างกายของฉัน และทุกคนในครอบครัว ขอบคุณเงินที่ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณเงินทำให้ฉันเดินทางไปไหนอย่างปลอดภัยและมั่นคง ขอบคุณเงินสร้างอำนาจและทางเลือกให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสนุกและมีความสุข ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสบายใจ ขอบคุณเงินที่เกื้อกูลฉันทุกเรื่องที่ฉันต้องการ ขอบคุณเงินกำไรจากการทำธุรกิจ การค้าขาย ขอบคุณเงินจากโชคลาภที่ฉันได้รับมาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณเงินจากลูกค้าที่โอนเงินเข้ามาอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับค่าเดินทางทุกชนิด ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับซื้อเสื้อผ้า กระโปรง และกางเกง ขอบคุณเงินที่ใช้ซื้อครีม เครื่องสำอาง ประทินผิว ขอบคุณเงินที่มอบความสุขให้กับฉัน ทุกเรื่องที่ฉันต้องการจริงๆ ขอบคุณเงินสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณเงินจากการลงทุน การทำธุรกิจ การค้าขาย เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอบคุณเงินที่เข้ามาทุกวัน ขอบคุณเงินที่งอกเงยทุกวัน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำไรของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาพลัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ